ใส่เห็ด หมูของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม บ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ พบกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มีเมนูอร่อยมานำเสนอเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะเป็น แกงเปอะหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ดขมยูคานะครับผม พร้อมกับเนื้อติดมันนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูติดมัน พร้อมกับ น้ำยานางนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ นี่ก็เป็นเห็ดขมยูคาที่เฮาแช่ฟรีซไว้ครับพี่น้องก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะมี ไผ่ตัวดีครับผม พร้อมกับตะไคร้ อันนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียมหัวหอมพร้อมกับ กระชายนะครับผม โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวัตถุดิบของเรานะครับผม หลังจากนี้ก็ไปลงมือทำครับว่าทำออกมา เสร็จแล้วหน้าตาจะน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับ ไปรอรับชมกันนะครับ พร้อมกับวิธีทำครับผม มาครับพี่น้องตำเครื่องแกงกันเลยครับผม ก็จะเป็นกระชายพริกหัวหอมกระเทียมนะครับ ไม่เน้นเผ็ดมากนะครับ เพราะว่า คนเฒ่าคนแก่จะได้ทานได้ด้วยนะครับผม เอาพอดีพอดีนะครับ เน้นความหอมของเครื่อง สมุนไพรของเรานะครับ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้รสชาตินะครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆเราตำไม่ละเอียดเราก็จะได้เวลาเราเคี้ยวนะครับผม ก็จะได้อินไอ อีสานมากนะครับ เวลาเราเคี้ยวโดนกระชายเราก็จะมีความรู้สึกหอมครับ ละมุนเครื่องแกงของเรา ประมาณนี้ครับผม ลงมือทำกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นน้ำย่านางนะครับผม ในราคา สิบห้า บาทครับ ใส่ไปเลย วัตถุดิบของเราก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับวันนี้ ไม่ต้องรอให้หม้อเดือดก็ได้นะครับผม ใส่เครื่องไปเลยครับ เยอะมากครับผม ตอนนี้ก็รอให้หม้อเดือดก่อนนะครับ หลังจากที่หม้อเดือดเสร็จเราค่อยมาใส่เนื้อหมูกันนะครับผม มาครับพี่น้อง ตอนนี้หม้อเดือดแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็น หัวตะไคร้นะครับที่เราทุบใส่ไปเลยครับผม เนื้อหมูครับผมใส่ไปเลย สูตรใครสูตรมันนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน ขอแค่ทำออกมาแล้วให้มันอร่อยนะครับผม มีอะไรก็ใส่ไปเลยครับผมช่วงนี้อันนี้ก็จะเป็นเห็ดของเรานะครับ เห็ดยูคา หน่อไม้ใส่ไปเลย ช่วงนี้น้ำกำลังร้อนนะครับน้ำกำลังเดือด ไฟกำลังแรงมีอะไรก็ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวบ่าวบาก็สิได้ตีแป้งไว้ถ้าใส่นำเด้อครับเพื่อ เพิ่มความไอ้ ไอ้เข้มข้นให้เพิ่นครับผมเพิ่นจะได้มีความเหนียวนำ เหนียวหนึบ สิได้ไปตะกินขึ้นครับผม ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับผม มาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวบาสสิได้ใส่แป้งไปเลยครับผมเพิ่มความเหนียวนุ่มนะครับผม ให้เพิ่นเหนียวๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะมีความเหนียวบัดนี้มันก็สิได้นัวๆขึ้นครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวบาสบ่ได้ใส่ ไอ้ข้าวเบื่อครับผมใส่เป็นแป้งแทนเด้อครับเด้อ สูตรไผสูตรมันครับ นี่ครับหลังจากที่ใส่แป้งเข้าไปเพิ่นก็สิมีความเหนียวขึ้นครับพี่น้อง แกงเปอะสไตล์บ่าวบาสนี่ก็ง่ายๆครับผม ขอแค่น้ำปลาร้าถึงผงนัวถึงจั่งซี้ก็แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงครับผมหลังจากนั้นก็จะได้ปรุงเครื่องเลยนะครับผม มาครับทุกท่าน มาปรุงรสชาติกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ ลงตัวทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความเหนียวของแป้งที่เราใส่ไปนะครับผมนี่ แกงเป๊ะมันก็ต้องเหนียวๆครับพี่น้อง ขาดอย่างเดียวครับบ่ได้ใส่ชะอมครับหาชะอมบ่ได้ครับผม อืม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในหม้อนี้มีแต่ความอร่อยนะครับผม ปรุงรสชาติครับ มาครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าดิบนะครับผม สองทัพพีครึ่งนะครับผม ใส่ไปเลยครับ หอมหอมครับพี่น้อง ผงนัวครับผม ผงนัวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแหละพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายครับ แต่ว่าตอนนี้หอมเตะจมูกเลยครับ หอมน้ำปลาร้า นี่ก็จะเป็นผงรสดีครับผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอครับผม เพราะว่าน้ำปลาร้าก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงครับผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ หลังจากนี้ก็จะได้มาชิมดูรสชาติครับผม นี่ครับพี่น้อง ปาด แสบคักแสบแน่ครับผม รสชาตินัวแห้งครับผม ไม่ว่าจะเป็นความนัวของปลาร้าพร้อมกับรสชาติ และก็กลิ่นกระชายนะครับผม หอมแห้งครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็จะได้ใส่ใบตูดีครับผม พร้อมกับข้าวคั่วนะครับ มาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาใส่ไปเลย อื้อหือ มึงพี่น้อง มึงพี่น้อง เอเล่เลยครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดขม เนื้อหมู แสบคักแสบแน่ มาเลยครับเด้อ ตักข้าวมากินน้ำกันครับ ปิดท้ายครับปิดท้าย ปิดท้ายความอร่อยคือข้าวคั่วครับผมโรยหน้าสักนิดนึง ตอนนี้ก็หอมสุดๆครับพี่น้อง ตาสะออนครับผม นี่ครับ น้ำข้นๆ พร้อมกับวัตถุดิบของเรา เยอะแยะไปหมดนะครับผม ไปครับหลังจากนี้ก็ จะได้ไปขึ้นโต๊ะเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อุ้ยตาสะออนครับมาเด้อครับมาเด้อ ครับจัดขึ้นโต๊ะกันเลยครับผมหลังจากที่รอมาเป็นเวลานานนะครับผม เมนูแกงเปอะ หน่อไม้ใส่เห็ด ขมพร้อมกับ เนื้อหมูของเรานะครับ น้ำข้นๆเลยครับพี่น้อง ตามที่ได้ชิมดูแล้วรสชาติดีดีครับพี่น้อง หอมมากด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับผมทำเสร็จแล้วก็สีสัน น่าทานสุดๆนะครับผมพร้อมกับรสชาติที่ลงตัวแล้วก็หอมกลิ่นน้ำปลาร้านะครับผม ประมาณนี้ครับดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ